การเติบโตนะคะในส่วนของการขยายสาขาของปี 2558 นะคะครึ่งปีแล้วก็จนถึงครึ่งปีแรกของปี 2559 นะคะ มีในยอดของ turnover หรือรายได้นะคะเรามีการเติบโตอยู่ที่ 10% นะคะแล้วก็ในส่วนของอัตราการเติบโตในส่วนของการขยายสาขาอยู่ที่ทั้งหมด 15% นะคะโดยแบ่งเป็นการขยายสาขาโดยแฟรนไชส์ซีนะคะ 10% แล้วก็เป็น corporate หรือที่เรียกว่าดำเนินการโดยบริษัทเอง 5% ค่ะ
Our 2016 target is to open 20 stores with a budget of more than 50 million baht. And in the first two quarters of 2016, we have opened 5 new stores and 15 new stores to be opened in the third and fourth quarter of 2016, including 2 new stores at the Phuket International Terminal and 4 new Coffee World restaurant stores in Kuala Lumpur.
ในปี 2559 นะคะตั้งเป้าเปิดนะคะทั้งหมด 20 สาขา โดยงบลงทุนในการเปิดทั้งหมดนะคะ 50 ล้านบาทนะคะ ซึ่งในไตรมาสครึ่งปีแรกไตรมาส 1 และ 2 เนี่ยค่ะเปิดไปแล้ว 5 สาขา ส่วนไตรมาส 3 4 ของครึ่งปีหลังนะคะอีก 15 สาขา แล้วก็รวมถึง 2 สาขาที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ที่สนามบินภูเก็ตอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศหลังใหม่นะคะและรวมถึง COFFEE WORLD Restaurant 4 สาขาที่กล่าวไปแล้วที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะ
We continue a heavy expansion in the ASEAN region with Laos and Malaysia, and we continue to source opportunities in Myanmar, either by a corporate entity or looking for a new master franchisee partner. This will complement our existing stores in India, China, Bahrain, and Bangladesh.
นอกจากนั้นนะคะเรามุ่งเน้นนะคะในเรื่องของการขยายสาขาเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนภูมิภาคอาเซียนนะคะซึ่งมีลาวมาเลเซียแล้วก็เรากำลังมองหาที่ใหม่ๆเช่นกันนะคะในประเทศเพื่อนบ้านเช่นพม่านะคะในการเปิดร้านที่เป็นในรูปแบบของบริษัทเปิดเองหรือผู้ลงทุนที่สนใจจะเป็น Master Franchise นะคะซึ่งการขยายสาขาไปที่อื่นๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนอกจากที่กำลังจะมองหาใหม่แล้วเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะมีที่จีนอินเดียบังคลาเทศแล้วก็บาห์เรนค่ะ
As Coffee World continues to grow and develop our brand to meet changes and our customer requirements, all our new stores feature a new loft style. Here today at Gateway Ekamai is one of our new loft style stores, which complements new tones and colours, new flooring, new furniture, and as you can't see today, but we do have common Common workstations for groups and parties.
ค่ะ เราก็ยังคงเติบโตและพัฒนาแบรนด์นะคะอย่างต่อเนื่องในส่วนหนึ่งนะคะเพื่อปรับความเหมาะสมและความต้องการของลูกค้าโดยในชีวิตปัจจุบันที่พฤติกรรมลูกค้าที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งสะท้อนมาในรูปแบบหนึ่งของการออกแบบร้านนะคะแล้วก็ ดังเช่น COFFEE WORLD ที่ท่านกำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ COFFEE WORLD สาขาเกตเวย์เอกมัยนะคะในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า สไตล์แบบ loft นะคะโดย loft เนี่ยเราจะเน้นการใช้วัสดุแบบใหม่แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในรูปแบบต่างๆที่แตกต่างไปจาก COFFEE WORLD เดิมนะคะรวมไปถึงพื้นที่นั่งทำงานที่มอบประสบการณ์ให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้รับประโยชน์มากขึ้นค่ะ
While updating our new stores, we've also changed our coffee bean that we will now use in our COFFEE WORLD stores. Our new CW House Blend, featuring a premium Chiang Mai coffee bean and a Bolivian bean from the southern mountains of Laos, which offers a strong, rich flavor and a unique sensual aroma. We believe changing our coffee blends to a local bean will also support our local coffee industry, both in Thailand and the region.
ค่ะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของปรับการรูปแบบร้านแล้วนะคะแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะสายพันธุ์เมล็ดกาแฟคั่วบดใหม่นะคะซึ่งเมล็ดกาแฟเป็นหัวใจสำคัญนะคะในการทำเครื่องดื่มของ COFFEE WORLD นะคะแบรนด์ใหม่เนี่ยเราตั้งชื่อว่า Coffee CW House Blend นะคะซึ่งเป็นส่วนผสมนะคะระหว่างเมล็ดกาแฟอาราบิก้าจากเชียงใหม่แล้วก็เมล็ดกาแฟอาราบิก้าจากโบลาเว่นนะคะโบลาเว่นเป็นเทือกเขาทาง ภาคใต้ของฝั่งใต้ของประเทศลาวนะคะซึ่งโปรไฟล์ของรสกาแฟเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้กลิ่นหอมเฉพาะนะคะและเราก็เชื่อว่าการปรับเปลี่ยนแบรนด์ครั้งนี้นะคะจะมีส่วนช่วยอันนึงในการส่งเสริมเกษตรกรผู้ปลูกทำไร่กาแฟในภูมิภาคอาเซียนด้วยกันค่ะ
With a heavy focus on location growth in 2015 and 2016, our company has been extremely active in the franchising side of our business. With 40% of our current portfolio owned by franchisees, we see this as a natural way to grow our business and offer exciting opportunities to individuals looking to open their own business. Our proven franchise systems and our turnkey approach offers potential partners to join our brand and enjoy our company's full support. That support includes sourcing locations, design and planning of the location, HR and recruitment, Training and daily operations. We currently have locations available in Bangkok and the provinces of Thailand, and we have a turnkey price starting from 1.5 million baht, everything included, ready to open.
ค่ะด้วยความมุ่งมั่นนะคะในการขยายสาขาทั้งในปี 2558 จนถึง 2559 บริษัทนะคะเน้นในเรื่องของการขยายธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์มากขึ้นนะคะโดยปรับสัดส่วนการขยายธุรกิจในแฟรนไชส์ 40% นะคะซึ่งมีส่วนทำให้ธุรกิจของเราเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ยังเป็นโอกาสที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหาการลงทุนเพื่อทำธุรกิจของตัวเองเช่นกันค่ะในระบบแฟรนไชส์นะคะเราเรียกว่าระบบแบบครบวงจรหรือ Turnkey ซึ่งผู้ลงทุนเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากทีมในการสนับสนุน support ในเรื่องการขายนะคะการหาทำเลการออกแบบร้านการทำการตลาดนะคะแล้วก็รวมถึงฝ่ายบุคคลและการคัดสรรพนักงานนะคะฝึกอบรมหลักสูตรและขณะนี้นะคะเรามีทำเลที่พร้อมเปิดที่ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะและการช่วยเหลือสนับสนุนแฟรนไชส์ซึ่งเป็นแบบครบวงจรโดยงบลงทุนนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 1.5 ล้านบาทค่ะ
With a busy year ahead, with lots of store growth to come in the third and fourth quarter of 2016, we're always looking to ensure that our brand, Coffee World, is at the forefront of the coffee business in Thailand. And we actually pride ourselves on being active and providing our customers the most up-to-date experience. In September of this year, we will launch our Coffee World truck or Coffee World.